อืม ครับ อันนี้คุณหมอชัยโยหรือพี่โอมนะครับ อันนี้จะเป็น ร้านสำหรับนวด จับเส้น ของคุณหมอชัยโย ดูบรรยากาศร้านดูข้างหน้า อ่า ดูข้างหน้านะครับ ถ้ามาจากด้านนู้นก็จะอยู่ทาง ตรงโน้นโรงแรมน้ำทองน่านนั่นแล้วก็จะ หนทางจะเข้าไปทางขนส่งนะครับ ไปทางขนส่งนะครับ หาได้ไม่ยากเพราะว่าจำง่าย แค่ขนส่งเมืองน่านก็จำได้แล้วครับ นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ นวดจับเส้นให้ฟรี เพราะว่าเป็นการนันทนาการของเจ๊อ้อยนะครับ เจ๊ปทุม นะ เขาเป็นคนใจบุญแล้วก็นะครับ ทำบุญทำกุศลเพื่อสร้าง ทำให้ทุกคนได้ ช่วยมนุษย์ให้มีความสุขในโลกมนุษย์นี้ด้วย แค่นั้นแหละครับผม ขอบคุณครับ